บ่เป็นของฟรีเด้ออย่าหาวใส่หลายเด้อ เก็บเอาเก็บกลับไป <laughs> คนจ่ายตังค์นี่มันนั่งคิดกันนะนี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็แบบว่าพาเพื่อนๆมาเก็บมา muscadine นะคะ ทุกคนจ๋าพอดีพี่สาวเขามาเก็บแล้วบอกวิวสวยมากเราก็เลยอยากมาสัมผัส พาเพื่อนๆมาเก็บ muscadine กันค่ะ ไปเลยจ้ามาค่ะ muscadine มันคืออะไรคะไปชมกันเลย
วิวสวยๆ นี่มันมาทำอะไรกันคะ
เออมาเก็บมะเขือเทศ
มากันเร็วใช่ไหม มันคืออีหยังวะ วิวว้าวโอ้มีหน้าละเป็นภูมิเป็นพวง เดี๋ยวดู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 คนสวยอะไรนี่ก็สวยเหมือนกัน
ไป
ดูวิว เลิศมากเขาอยู่นี่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
รู้ยังไงว่า
ดูดิคะทุกคน โอ้โห คือไม่ได้เก็บจะมันร่วงมันแก่มันแห้งมันเหี่ยวไปหมดแล้ว โอ้ my god look at this พี่จี๊ดมาทางนี้จะสวยกว่า เนื้อเขาคนไปเก็บเขาเก็บไกลๆไง โอ้โห โอ้โอ้ ยังไม่สุกก็มีดูค่ะ โอ้โห องุ่น อะไรไม่รู้ โอ้ยมาพี่น้องพามาเก็บ คือเยอะมากส่วนเขาแล้วก็แบบที่สวยมากค่ะทุกคนจ้ะดูค่ะ ดูดูนี่ว้าย ดูดู ดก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  คุมนี้ เอาเลยเอาเลยเอา ว่าเป็นของฟรีเด้ออย่าหาวใส่หลายเด้อ ไอ้ โอ้โห เป็นผลไม้พี่น้อง โอ้โห มันก็เยอะมาก
พวงสิเลย
อยากได้เป็นพวงแต่มันเด็ดง่ายยาก
โอ้ยมันสิย่างยัง
ดึงบอก โอ้ยบ่ได้กินนี่นะ
เอามันอันนั้นอยู่เดี๋ยวล่ะเด็ดง่ายๆทั้งผุนน่ะนี่หักให้มันถือกหมองมันเอา
เหนียวเหนียว อ๋อนี่ไงโดนพุ่มบนถูกมองมาละเฮ
หักให้มันถือกหมองมันน้องเออ้
ย
หักมันถือกหมองมันบ่หักมันบ่ถือกหมองมันก็บ่ออกเลย
เฮ้ย
แม่นอยู่อันนี้เอาหักคันหักถือกหมองมันก็ออกง่ายคือทั้งผุนคือหักปอเอาปอเอามันอันนั้นละมั้ง
อันนี้โอ้ มันอันนี้อ่ะมันนั่งสดอยู่บ่
เออ เออ ทั้งทีมันอันนั้นแน่ละ
อึบโอ้โห โอ้ยพี่สูตรงนี้เนี่ย
หลูดเอาเลยแหละ
ตรงนี้แม่งามๆเลยมันต้องดึงยากว่ะ
ปุ่นในมันนี่กระตะกร้าบักลายซุ่มเป็นพวงเป็นพวง
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถือกหมอง
โอ้ ยงาม งามเห็นแต่ใบ หน่วยปะไทยเอา นี่นังเขียวอยู่แล้วนี่ ไม่เขียวอยู่กับมี่แม่ป้าดตรงเนี้ย
เออถ้าเจ้าเขียวมันจะเอา
แม่พี่น้องโมเมนต์ของฟรีเด้อค่ะ <laughs> อย่าหาใส่ไรเด้อ <laughs> โอ้ยดูนี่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 โอ้โห โอ้ย
อันนี้ก็หน่วยอันแก่นๆต้องเอาหน่วยแก่นๆมันจังนั้นนะเอาหน่วยแก่นๆนี่สักหน่วยมันเป็นผัว
อุ้ยนี่เอาข้างบนนี้สวยจังแต่หน่วยก็น้อยนะนี่มันสุกเต็มที่เลยเหลืองอ้อยนั่นน่ะ
เออสุกเต็มที่เลยคันปิดเถื่อนมันบ่ยากเด้
อือฮึ ต้องบิดปิดถึกทางมัน
ปิด ถึกมองมันฮะ ปิดถูกมองมัน โอ้ยหล่นไปละ
มาเก็บแต่มีคนเก็บให้แล้วก็ของยืนกิน <laughs> เขาท้า
เก็บหายเอา
โอ้ โหแม่นของฟรีเด้อพี่ เก็บให้เก็บให้นั่น
ของซื้อนะโอ้ย
เก็บให้เก็บให้พะนะเก็บให้พะนะเก็บให้มอนค่ะคนเก็บอ้าวเก็บกลับไป <laughs> คนจ่ายตังค์นี่มันนั่งคิดอยู่นะนี่
เอาอย่า กินเสร็จแล้วค่อยเก็บแกบอกแกดีดี
คอยเก็บก่อนค่อยกิน
พี่ก็กินจนอิ่มแล้วเนี่ย
กินแล้วเป็น เก็บแล้วไปนั่งกิน
เอาจับดู นุ่มๆ
พี่จี๊ดมีหลังหนึ่งอยู่ใกล้บ้านพี่นา
โอ้ย ไปแม่ โอ้ย
เออถ้า 320,000ก็พอลุ้นนะน้องจีนต้องอยู่เม็ก
คักแท้ เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้แทนเด้
ซิโกดอก
แล้วก็มานั่งกินนะพี่น้อง
ก็พอดีอย่าเพิ่งกินมันเปรี้ยวอยู่เดี๋ยวมันก็ไปบ่มไว้พอดี
เพราะว่าใน
เหี่ยวค่ะเหี่ยวคือคนเก็บ
มีที่ปลูกผักไหม
เป็นเนี่ยเนี่ยนิ่มยั่วยั่วเลยเนี่ย
เนี่ยมันเหี่ยวจังไรเนี่ยกำลังพอดีนี่
โอ้โหนี่คือคน
ไม่มี HOA เอาเลย
นี่กำลังดีๆคือคนเก็บ ตึงๆเอ้าล้น
ถ่ายหน้าเจ้สิไม่
เจ้าสวย
สวย
แล้วก็มาเลือกใหม่
เอาชั้นเดียวหรือสองชั้นพี่จี๊ด
อันเหลืองๆมัน
พี่ชอบชั้นเดียวนะลูกเอาชั้นเดียวเลย
ยังเปรี้ยวอยู่ เนี่ยอันเขียวๆ
ไฮโลนยิ่งถูก
ต้องเอาแบบเป็นเหลืองๆแบบนี้ไป
เหรอ
ก็เต็มตะคุพูนเพิ่นผู้มันผู้นี้มา
นี่
<laughs> มันต้องทำอะไรอะเต็มตะกร้าแล้ว
ค่ะทุกคนอยากบอกว่าเห็นลูกแบบนี้นะคะ หวานมากๆเลยจ้า มัสคาดีนค่ะ เป็นองุ่นค่ะ มีทั้งแบบป่าและแบบปลูกนะคะ ทุกคนเราสามารถเห็นตามป่าด้วยอันนี้เขาปลูกไว้ตกแต่งสวนของเขาเพื่อจัดงานต่างๆนะคะ ทุกคนเพื่อให้เช่าพื้นที่นะคะ ราคาที่เราเข้ามาเก็บก็ไม่ได้สูงนะคะ แค่พาวละ2เหรียญเท่านั้นเองจ้า เราก็ได้คนละ5พาว10พาวไปนะคะ
น้องเหี่ยว ตัวหวานเจี๊ยบ
ทุกคน กินไป 3-4 วันหมดจ้า
ดูดิ ไม่มีคนมาเก็บ
น้ำตาลนี่สงสัยขึ้นแบบทะลุปรุโปร่งแน่เลยหวานเจี๊ยบมาก
เขา ปล่อย ให้เหี่ยวหมดเลย หวานมาก น้ำตาลล้วนๆ ผู้บ่าวบอกว่าอิ่มปะนะ
แต่ว่าลุงเขาไปปักหมุดตรงเม็กซิโกก่อนตอนแรกอะ แล้วก็ไปติดต่อ
ไม่สมใจ
ไม่มีเงินเหมือนกัน
เอามา <laughs> สมใจหัวเราะเลย
แต่ก่อนมาอยู่อเมริกาใหม่ๆ มีความฝันมากอยากมีฟาร์มแบบนี้ทำสวนองุ่นคือวิวแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไรคือชอบเป็นส่วนตัวชอบมากๆ แต่เอาจริงๆ แค่ปลูกนิดๆเนาะก็ดูไม่ไหวแล้วดูไม่เป็นแล้วก็เลย โอ้คงเป็นไปไม่ได้ นี่แต่เรามาชมวันนี้คือปลื้มสุดๆ สวยมาก จนไม่อยากจะออกจากสวนเลยจ้ะ จะออกจากสวนทีเราก็ต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ พี่เขาก็ไปถึงนู่นแล้วบอกมามาเขาบอกให้มาจ่ายตังค์แล้วรีบกลับได้แล้ว